ปลายังครับปลายัง นวลจันทร์นวลจันทร์ใหญ่พี่น้องปืด โอ้ยโชว์โชว์โชว์ ด่างจากเส้นครับ
ต่าง10 เส้นครับผม
10 เส้น โอ้กาจะเอาสองฝ่ามือเลยตัวเนี่ย
สองตัวโล
สองตัวโลครับ
เลื่อนเหมือนไปวันไปถาม
หนาวว่าขึ้นว่า
ยางขามฟังไว้ลงอีกฟังหนึ่งคุณเอง
อุปกรณ์การลงน้ำต้องมีถัง อากาศหนาวๆครับปลาที่แล่นบ่บัว
บวกด้วย
10 เส้นครับ ขนาด10 เส้น ง่ายเลยครับ รอรุ่นน้ำกันครับ กลางแล้วก็ไล่พ่อไม่น้อง ไล่มันเข่าดังครับ ติดแล้วติดแล้วพี่น้องติดแล้ว อุ้ย
ไปแล้ว
ไปอาดลาด อยู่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 
เรียบร้อย
ปลายังครับปลายัง นวลจันทร์นวลจันทร์ใหญ่พี่น้องปืด โอ้ยโชว์โชว์โชว์ โชว์แน่โชว์แน่ โอ้ยไงอ่ะ ก้อยก้อยก้อย จนมาจนมา ให้มันหอดเลยเหรอ โอ้ย มันตัวนึงแล้วพี่น้อง มันแต่ไง ช่วยเราก็เยอะไปคั่น คั่นใส่มดแดงพี่น้อง คั่นออกเห็น คั่นเอาน้ำคาวมันออก มันเป็นผง เดี๋ยวมดแดง ไปมดแดงมันเนี่ย มดแดงก็อยู่จ่อๆ นี่ละ
หลายบ่
ใส่ไปเลย สูตรก้อยปลาภาคอีสานพี่น้อง มดแดงใส่แล้วคั่นออกให้มันเป็นผง คั่นน้ำคาวมันออก ใส่เกลือนำ บางคนอาจสิทันได้ฮู้จัก แต่สำหรับคนอีสานนี่ฮู้จักกันเบิดแล้วล่ะครับ คั่นเอาน้ำคาวมันออก
นัวมือจักหน่อย
นัวมือจักหน่อย สำหรับคนกินดิบ สำหรับคนบ่กินดิบกะเอาไปคั่ว อันนี้บ่ได้สนับสนุนให้กินดิบเด้อครับ แต่คนอีสานมักแบบนี้ละ สูตรเด็ดแล้ว มีข่าพร้อม ข่าอ่อน ปั้นเป็นก้อนเป็นก้อนน่ะ น้ำคาวนี่ออกมาสิครับ เฮาก็ไปใส่น้ำต้ม น้ำต้มกระดูกมัน หน่ออ่อนมันเฮาก็เอามาใส่ลาบพี่น้อง ข้างที่มันอ่อนๆเนี่ย <coughs> เฮาก็มาซอยใส่ก้อย
ต้มบ่ ไปบ่บ่
หน่อยอยู่
เริ่มอีก เอาลูกกอกนี่ล่ะ
หอมกลิ่นข่าอ่อน
โอ้ย น้ำสวด
แซ่บแซ่บ มามาพี่น้อง มาเนี่ยแล้วแล้ว แก้มน้ำลำไยพี่น้อง ใส่จากบัวก่อน